วันนี้พามากินสุกี้ MK ครับสุกี้ MK ก็ไม่ได้ไปกินที่ร้านแล้วครับกินที่ บ้านซื้อมากินจากเซเว่นอีเลฟเว่นครับ อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ต้มน้ำมันแห้งหมด <laughs> ต้มไว้แล้วเข้าห้องน้ำน้ำแห้งหมดนะ ก็จะ ข้นๆไปนิดนึงใส่มาม่าไปแล้วก็มันเขามีวุ้นเส้นให้มาซองหนึ่ง ก็ซื้อลูกชิ้นต่างหากมาอีกถุงหนึ่ง ราคารวมๆแล้วก็ ประมาณ100นั่นแหละเพราะว่า เฉพาะ เซตของมันถุงหนึ่งมัน69 บาทนะก็จะมี น้ำจิ้มมี เครื่องอะไรต่างๆมันบ้างนิดหน่อยแต่รสชาติก็ใช้ได้นะครับ รสชาติถือว่าใช้ได้ในราคาที่ ไม่ถึง100กินสำหรับกินคนเดียวก็ตักได้2ชามนะได้2ชามก็ กิน ก็อิ่มนะครับพูดถึงว่านะ รสชาติก็อาจจะ แตกต่างจากการที่เราไปกินที่ร้านนิดนึงไปกินที่ร้านมันก็อาจจะมีพวก เครื่องดื่มพวกไอ้น้ำอะไรต่างๆบางสาขาก็จะมีน้ำชงน้ำชาเสิร์ฟแต่เดี๋ยวนี้บางสาขาก็จะไม่มี น้ำชาเสิร์ฟอาจจะเป็นบางสาขาซึ่งช่วงนี้ MK ก็ ไม่ได้เข้า นานและไม่ได้เข้าไปที่ร้าน นานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ เห็นซบเซาไปนิดหนึ่ง พูดถึงรสชาติก็ใช้ได้ครับสำหรับการที่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก็มาลองกินสุกี้ MK ก็ซื้อสำเร็จรูปมาแต่ถ้าเราต้องการมากกว่านี้เราไปซื้อพวก อะไรอะปลาลูกชิ้นหรืออะไรแล้วแต่เราชอบหรือผักหรือเห็ดอะไรต่างๆที่ตลาดมา ใส่เพิ่มก็ได้ครับ สำหรับกิน ที่บ้านมันทำง่ายทำไม่ยาก ยิ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีน้ำจิ้ม MK สำเร็จรูปขาย ในเซเว่นใน ทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็มีขาย ที่ก็แถมมาก็ถุงหนึ่งก็ ใช้ได้เยอะอยู่ อร่อยดีครับ กิน เปลี่ยนบรรยากาศ บางทีเราก็เบื่อข้าว อะไรเงี้ยอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันก็ เบื่อแล้วอะไรเงี้ยก็มากิน พวก สุกี้ลองดู ถ้าต้องการเพิ่มเติมก็อาจจะซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเป็ดซื้ออะไรแล้วแต่ที่เราต้องการก็เพิ่มได้ก็ง่ายๆครับ อาหารแต่ละ วันแต่ละ เดย์แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ก็ ง่ายๆครับกินไม่ยากอะไร ก็ สำหรับ สรุปโดยสรุปก็คือ ชุดหนึ่ง69 บาทหรือว่าราคาไม่เกิน100ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ใช้ได้ครับ ลองดู ขอบคุณมากครับที่ชมจนจบสวัสดีครับผม